มาแล้วค่ะ บี เอ็ม Diesel ที่ประหยัดน้ำมันสุดๆ แถมราคาก็เข้าถึงง่ายกับ BMW สามสองศูนย์ ดี จี ที คันนี้ ลดราคาเหลือแค่เพียง เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น และก็เก็บช่วงล่างให้ลูกค้าเรียบร้อย แถมยางใหม่ให้อีก สี่ เส้น เออ นะ คันนี้เนี่ยเก็บรายละเอียดให้หมดแล้วนะคะ เป็นรุ่นสปอร์ต สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า Twin Power Turbo Diesel ขอบประตูเนี่ยเป็นแบบ frameless นะ และก็การตกแต่งภายในค่ะ สปอร์ตสมชื่อจริงๆ เพราะว่าเดินด้ายตะเข็บสีแดงแล้วก็ขอบสีแดงทั้งหมด ตัวมือจับก็เปลี่ยนให้ลูกค้าหมดแล้วนะคะ ไม่มีเหนียวมือ เออ ถ้า บี เอ็ม ของจริงอ่ะอันนี้จะเหนียวมือนั้นแล้วเราเก็บรายละเอียดข้างในให้ลูกค้าหมดแล้ว ที่สำคัญนะ ถ้าเกิดว่าไปกันเยอะๆเนี่ย ดูสิข้างหลังนะคะ ที่นั่งเนี่ยก็กว้างขวางค่ะ ดูสิพื้นที่ legroom ค่อนข้างที่จะกว้าง เหมาะสำหรับการเดินทางเป็นครอบครัวก็ได้นะ และก็ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ อันนี้นี่มินชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือเขาเนี่ย สามารถ นี่เปิดได้แบบนี้ไม่ต้องออกแรงนะคะ แล้วเบาะพับได้แบบ สาม ตอน อยากจะพับเบาะเปิดตรงไหนดีคะตรงนี้จึ๊บ เห็นปะพับเองได้นะคะ ที่สำคัญก็คือเครื่องยนต์ ใครที่แบบอยากขับรถแรงๆ แล้วเหยียบแล้วรอบมาแบบกระชากนะ เนี่ยแหละ บี เอ็ม เนี่ยแหละคือคำตอบของความ ขับมันแบบสุดนะคะอ่าเปิดให้ดูในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึง ด้านหน้าเครื่องยนต์ของเขาเป็น Twin Power Turbo Diesel หน้าตาน้องเป็นยังไงบ้างนะคะชึบ ฟึบ อึ๊บอีกข้างอีกรอบนึง พอดก่อน อึ๊บ นี่ Twin Power Turbo Diesel ตรงนี้ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะคะ โอ้โห บอกเลยเวลาที่เราเหยียบนะรอบมาเนี่ยขับมันมาก ใครที่อยากสัมผัสความมันของการขับเจ้า บี เอ็ม คันนี้เป็นตัวเลือกที่น่ารัก เพราะว่าราคาเหลือแค่เพียง เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมิ้น แนะนำ add Line หามิ้นหรือว่าแชทหามิ้นก่อนได้เลยค่ะ